สนับสนุนโดยเสน่ห์ความเป็นไทย ใครๆก็หลงรัก7-Eleven สนับสนุนโดย ใหม่ต้องลองซอสกะปิกุ้งเคยแท้รอยไทยใส่ปุ๊บร้อยปั๊บ
สวัสดีค่ะ ตรวจสอบสภาพอากาศกับ TNN Earth กันค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ 1-2 วันนี้ยังคงมีฝนตกหนักได้บางแห่งนะคะ เพราะว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมบ้านเราอย่างต่อเนื่อง พื้นที่ที่ต้องระวังฝนตกหนักในช่วง 1-2 วันนี้จะอยู่ทางภาคเหนือและภาคตะวันออกค่ะ ส่วนคลื่นลมทางฝั่งอันดามันก็มีกำลังค่อนข้างแรงนะคะ โดยเฉพาะทางตอนบน คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร แต่ว่าจุดไหนที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า 2 เมตร เตือนชาวเรือให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงเลยค่ะ จากนั้นคาดการณ์นะคะ 15 ถึง 18 มิถุนายน ทั่วไทยจะกลับมามีฝนเพิ่มขึ้น เพราะว่าได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมตัวนี้นะคะ ที่จะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียและเวียดนามตอนบน นอกจากนี้ค่ะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ในช่วงวันที่ 15-18 มิถุนายนก็จะมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้ทั่วทุกภาคนะคะ มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคตะวันออกค่ะ ทีนี้เรามาตรวจสอบสภาพอากาศแบบรายภาคกันค่ะ เริ่มกันที่ภาคเหนือค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และต้องระวังฝนตกหนักบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ น่าน และตาก ภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร และนครพนม ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี และสระบุรี ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ต้องระวังฝนตกหนักที่จังหวัดจันทบุรีและตราด ทะเลภาคตะวันออกมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนทางภาคใต้ค่ะมีฝนร้อยละ 20-30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา และภูเก็ต คลื่นลมฝั่งอันดามันตั้งแต่กระบี่ขึ้นมาคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร แต่ว่าจุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงได้มากกว่า 2-3 เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดตรังลงไปรวมถึงคลื่นลมฝั่งอ่าวไทย คลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า 2 เมตร ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองได้ประมาณร้อยละ 40 ของพื้นที่ค่ะ สำหรับเดือนมิถุนายนเป็นเดือนที่พายุหมุนเขตร้อนมีโอกาสก่อตัวได้เช่นกันนะคะ ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับคุณสุนิดากันค่ะ ในเดือนมิถุนายนนั้นเป็นเดือนที่บ้านเราอยู่ในช่วงฤดูฝนแบบเต็มตัวแล้วนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเดือนค่ะที่ถือว่าประเทศไทยมีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบจากพายุหมุนเขตร้อนมากขึ้นค่ะ จากสถิติพายุหมุนเขตร้อนที่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยในรอบ 73 ปี นับตั้งแต่ปี พ.ศ. 2494 ถึง 2566 พบว่าเดือนมิถุนายนเคยมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยทั้งหมด 7 ลูกค่ะ เป็นระดับ depression 6 ลูก และโซนร้อน 1 ลูกจริงๆ ถือว่ายังเป็นเดือนที่มีพายุเคลื่อนเข้าบ้านเราไม่มากเท่าไหร่ ซึ่งเดือนที่พายุเคลื่อนเข้าประเทศไทยมากที่สุดนั้นจะอยู่ช่วงเดือนกันยายนและตุลาคม โดยในเดือนมิถุนายนนั้นพายุหมุนเขตร้อนที่จะเคลื่อนเข้าสู่บ้านเรา จากสถิติพบว่าส่วนมากมักจะก่อตัวขึ้นบริเวณทะเลจีนใต้ จากนั้นจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ผ่านลาว เข้าสู่ประเทศไทยตอนบนของทางภาคอีสานและทะลุไปถึงภาคเหนือส่วนรูปแบบรองก็มักก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ใกล้ฝั่งประเทศเวียดนามตอนล่าง แล้วเคลื่อนผ่านกัมพูชาเข้าสู่ประเทศไทยบริเวณพื้นที่ติดต่อระหว่างภาคอีสานตอนล่างกับภาคตะวันออกค่ะ ซึ่งพายุหมุนเขตร้อนนั้นก็เป็นอีกปัจจัยนะคะที่สามารถเพิ่มปริมาณน้ำสะสมให้กับบ้านเราได้ค่ะ ถ้าหากว่าปีไหนมีน้ำเยอะอยู่แล้วนะคะ อาจจะเสี่ยงเจอปัญหาน้ำท่วม แต่ปีไหนที่เจอกับปัญหาภัยแล้งก็น่าจะส่งผลดีต่อพื้นที่ทางการเกษตรได้ค่ะ ปิดท้ายไปที่เม็กซิโกค่ะ ตอนนี้พื้นที่ทางตอนเหนือนะคะกำลังเผชิญกับภัยแล้งรุนแรงเกษตรกรได้รับผลกระทบอย่างหนักสำหรับรัฐชิวาวาทางตอนเหนือของเม็กซิโกกำลังเผชิญกับภัยแล้งอย่างรุนแรงค่ะทำให้แหล่งกักเก็บน้ำแห้งเหือดก่อให้เกิดความเสี่ยงที่สำคัญต่อภาคการเกษตรและปศุสัตว์ของภูมิภาคสำหรับที่เมืองเกเรโรซึ่งเป็นพื้นที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องของแอปเปิลธัญพืชและอาหารสัตว์ตอนนี้ผลผลิตได้รับความเสียหายหนักเกษตรกรบางรายต้องขายวัวทิ้งเพราะว่ามีน้ำและทุ่งหญ้าไม่เพียงพอและที่เขื่อนอับราฮัมกอนซาเลสปริมาณน้ำน้อยมากจนเห็นพื้นที่แห้งเหือดจากข้อมูลของรัฐบาลปัจจุบันเกือบ 90% ของเม็กซิโกกำลังประสบกับภัยแล้งรุนแรงที่สุดในรอบ 13 ปีเลยทีเดียวค่ะ
Porque con estas épocas de intensa sequía, bueno, se afecta.
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับ TNN Earth คุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้อีกหลากหลายช่องทางทั้ง Facebook TikTok Instagram และ Line วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN Earth นะคะ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ